ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 875 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถามากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญกิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่และระลึกได้หรือเปล่าคะในขณะนี้ว่าเราเรียนในเรื่องของคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่มากนั่นก็คือคัมภีร์มหาปัฏฐานเป็นพระธรรมที่หมุนอยู่ในสังสารวัฏของพวกเราทั้งหลายนั่นเองแต่ด้วยการที่ไม่ได้ศึกษาจึงคิดว่านั่นเป็นเรานั่นเป็นของเรานั่นเป็นอัตตาตัวตนของเราไปหมดทุกอย่างใช่ไหมคะ แท้ที่จริงแล้วแม้หลับก็ตามตื่นก็ตามในทุกช่วงเวลาของชีวิตนะคะก็เกิดด้วยเหตุปัจจัยทั้งสิ้นสมดังที่พระบรมศาสดาตรัสไว้ในปฏิจจสมุปบาทว่าเพราะเหตุนี้มีเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้จึงดับไปเพราะอะไรล่ะก็เพราะอวิชชานั้นล่ะเป็นปัจจัยสังขารจึงมีเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีไปจนถึงเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงมี กองทุกข์ทั้งมวลนี้มีการเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วเป็นอย่างไรล่ะคะก็มีกระบวนการแห่งชีวิตตั้งแต่หลับตื่นสิ่งเหล่านี้ก็อาศัยปัจจัยทั้ง24ปัจจัยนั่นล่ะค่ะหมุนไปอยู่ในสังสารวัฏทั้งที่มีแล้วในอดีตปัจจุบันและจักมีในอนาคตไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสัตว์บุคคลที่เรียกว่ามนุษย์เทวดาพรหมสัตว์อบายทั้งหลายแม้ธรรมะที่เป็นรูปที่เกิดจากอุตุก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยเช่นกันใช่ไหมคะเป็นสหชาตปัจจัยอันเป็นที่เกิดแห่งมหาภูตรูปและอัญญมัญญปัจจัยเป็นต้นนะคะและในชีวิตของเราล่ะมีการหลับการตื่นนั้นเป็นอย่างไรอาศัยปัจจัยอะไรบ้างในเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมที่ต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะนั้นก็หมายถึงว่าต้องอาศัยอะไรโดยเฉพาะในขณะหลับนั้นเป็นภวังคจิตก็ต้องอาศัยปัจจัยที่เป็นสหชาตปัจจัยอารมณปัจจัยอนันตระปัจจัยสมนันตระปัจจัยสหชาตปัจจัยอัญญมัญญปัจจัยนิสยปัจจัยอุปนิสยปัจจัยแม้ปุเรชาตปัจจัยที่เรายังเรียนกันไม่จบนั้นก็ต้องเกิดขึ้นแม้ในขณะที่เราหลับอยู่อย่างสนิทเลยนะคะรวมทั้งปัจจัยที่เหลืออีกจำนวนมากนะคะเว้นบางปัจจัยเท่านั้นที่ไม่เกิดขึ้นอย่างเช่นขณะหลับสนิทอาเสวนาปัจจัยก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะขณะนั้นไม่มีการหมุนไปในวิถีจิตที่มีชวนะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกรรมปัจจัยเป็นต้นก็เกิดขึ้นไม่ได้ด้วยเหล่านี้ นะคะซึ่งก็อาจจะมีหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นไม่ได้ในขณะหลับสนิทแต่ก็ต้องอาศัยหลากหลายปัจจัยดังที่กล่าวไปแล้วนะคะเช่นกันรวมทั้งปัจจัยที่ยังไม่ได้ศึกษาอีกมากค่ะส่วนเวลาตื่นล่ะก็แทบจะไม่มีปัจจัยใดเลยใน24ปัจจัยนั้นจะไม่เกิดขึ้นซึ่งนั้นเราจะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในชีวิตที่หมุนไปตั้งแต่หลับจนตื่น ตื่นแล้วก็ทำกรรม โดยการไปกลับแลเหลียวคูเข้าเหยียดออกกินดื่มเคี้ยวลิ้มเดินยืนนั่งหลับตื่นพูดนิ่งจะหมุนไปด้วยสติสัมปชัญญะหรือไม่มีสติสัมปชัญญะก็ต้องอาศัยปัจจัยมากมายเช่นกันนะคะฉะนั้นเราเมื่อศึกษาแล้วก็ค่อยๆพิจารณาบ่อยๆลงไปในชีวิตนะคะว่าขณะนี้ไม่ได้มีเราอยู่ตรงไหนเลยแต่เป็นการหมุนไปของเหตุปัจจัยทั้งหลายนั่นเองจะมีเหตุประกอบหรือไม่มีเหตุประกอบก็แล้วแต่โดยเฉพาะที่เป็นไปในช่วงภวังคจิตเหล่านั้นก็ไม่มีเหตุประกอบใช่ไหมคะแต่เมื่อไหร่ที่เป็นไปในชวนะก็ประกอบด้วยเหตุปัจจัยซึ่งเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนั่นก็คือการทำกรรมในจิตทุกดวงที่เกิดขึ้นจะไม่อาศัยอารัมมณปัจจัยไม่ได้เลยค่ะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราจะเห็นว่าความบอบบางของขันธ์ธาตุอายตนะนั้นมีมากมายเหลือเกินเมื่อค่อยๆเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วบอกได้หรือเปล่าคะว่าชีวิตนั้นบอบบางหรือว่าแข็งแรงดี ต้องตอบได้เลยใช่ไหมคะว่าชีวิตนั้นบอบบางมากเหลือเกินไม่ว่าจะในส่วนของรูปธรรมหรือนามธรรมทั้งสิ้นต้องอาศัยปัจจัยมากมายเหลือเกินนะคะจึงจะทำให้เป็นไปตามปกติฉะนั้นในภาวะของการเป็นมนุษย์นั้นต้องอาศัยกุศลกรรมที่ดูแลให้มีชีวิตเป็นไปอยู่ใช่ไหมคะกุศลกรรมที่ปรุงแต่งมาในอดีต จนถึงปัจจุบันนั้นมีพอหรือเปล่าคะในการใช้สอยเป็นปัจจัยให้ธรรมะที่เกิดจากกรรมเช่นตาหูจมูกลิ้นกายหทัยวัตถุ และรูปอีกกี่รูปคะที่เกิดจากกรรมรวมรูปทั้งหมดที่เกิดจากกรรมคือ18รูปในนิพพานรูปใช่ไหมคะซึ่งเราไม่สามารถจะบอกได้เลยใช่ไหมคะว่า กรรมประเภทไหนเมื่อไหร่ตามมาให้ผลหากไม่ได้สดับพระธรรมคำสอนแล้วเราก็คงตั้งความปรารถนาว่าขอตาหูจมูกลิ้นกายใจและหทัยวัตถุของเราจงมีความเป็นไปอย่างดีอย่าได้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเลยซึ่งนั้นไม่ใช่ฐานะใช่ไหมคะเพราะสิ่งเหล่านี้อาศัยปัจจัยซึ่งมีกรรมและกรรมเหล่านั้นเราตอบได้ไหมว่าจะปรุงให้กุศลกรรมเท่านั้นที่ทำไว้ในอดีตมาให้ผลแม้บางครั้งจะปรุงแต่งประโยคะให้เป็นไปด้วยสมบัติแล้วก็ตามแต่ก็รู้อยู่ใช่ไหมคะว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นไปได้ดังหวังการคิดตามพระธรรมคำสอนนั่นแหละค่ะจึงจะเป็นไปเพื่อเกื้อกูลให้ชีวิตนั้นอยู่ได้อย่างปลอดภัยและเป็นสุขโดยเฉพาะเมื่อศึกษาแล้วก็หวังที่จะกระทำกรรมอันงามก้าวไปให้ถึงมรรคผลนิพพานให้ได้นั้นจึงเป็นความประเสริฐสุดอันเป็นเป้าหมายที่พระศาสดาบังเกิดขึ้นเพื่อให้เหล่าสัตว์นั้นได้เข้าถึงประโยชน์สูงสุดคืออนุปาทาปรินิพพานค่ะ นี้กล่าวถึงรูปที่เกิดจากกรรมเพียงอย่างเดียวแล้วรูปที่เกิดจากจิตล่ะซึ่งมีอยู่15รูปที่เกิดจากอาหาร12รูปที่เกิดจากอุตุอีก13เป็นอย่างไรล่ะคะนี่กล่าวถึงแค่รูปนะคะที่เราพอจะคุ้นชินได้โดยง่ายเพราะเป็นสิ่งที่หยาบแล้วนามธรรมล่ะคะหากไม่ได้ศึกษาจะรู้ไหมว่าจิตเห็นจิตได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสเหล่านี้เกิดจากเหตุปัจจัยก็คือกรรมใช่ไหมคะอันมีกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่ทำไว้ในอดีตจนถึงก่อนหน้านี้ซึ่งควบคุมได้ไหมคะเห็นไหมคะว่าชีวิตนี้เปราะบางมากเพียงไรหาสาระแก่นสารไม่ได้หากไม่เจริญกุศลเพื่อออกจากวัฏทุกข์แล้วจะตั้งความปรารถนาเพื่อให้ได้ตามประสงค์นั้นมิใช่ฐานะใช่ไหมคะไม่ว่าจะในเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมค่ะส่วนในกรณีที่ต้องอาศัยจิตอีกจิตก็เป็นปัจจัยแก่จิตตชรูปถ้าจิตนั้นไม่ดีตลอดเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวฟุ้งซ่านถามว่ารูปที่เกิดจากจิตนั้นจะดีจะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองได้ไหมเราก็คงตอบได้อุตุล่ะที่เป็นปัจจัยในยุคปัจจุบันแค่อุตุที่จะเป็นปัจจัยต่อลมหายใจ ยังน่าสยดสยองใจใช่ไหมคะ PM 2.5 ตื่นขึ้นมาแล้วต้องเปิดดูแล้วเป็นยังไงเท่าไหร่วันนี้มีค่าเกิน100ไปออกกำลังกายข้างนอกก็ไม่ได้แล้วเหล่านี้เป็นต้นหรือเมื่อเดินทางไปในที่ชุมชนเป็นไงคะเชื้อโรคไข้หวัดใหญ่โน่นนี่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติในโลกนี้จึงเป็นปัจจัยให้ตัวเชื้อโรคเหล่านั้นซึ่งเป็นอุตุชรูปนั้นแปรปรวนเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะว่านี้ถ้าเรากล่าวถึงปัจจัย 24 แล้วเนี่ยจะยิ่งละเอียดยิบนี่กล่าวอย่างหยาบนะคะ อาหารและปัจจัยล่ะในยุคใหม่อาหารปนเปื้อนด้วยเชื้อโรคด้วยสารเคมีด้วยวัตถุมีพิษนานาประการนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่ารูปธรรมที่เราอยู่ในโลกใบนี้ย่อมเป็นเรื่องนำมาซึ่งอุปสรรคในชีวิตนำมาซึ่งโรคนำมาซึ่งความเดือดร้อนเร่าร้อนที่ต้องแสวงหาอย่างมากขึ้นเพราะต้องอาศัยทรัพย์ที่มีกำลังมากจึงจะได้อาหารที่ปราศจากเชื้อโรคและก็มีโอชาที่เหมาะสมที่จะให้ชีวิตดำเนินไปได้ฉะนั้นในชีวิตนี้จึงเป็นเรื่องของปัจจัยค่ะและปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้แปรปรวนอยู่ตลอดเวลาและทำกิจอยู่ตลอดเวลาจะศึกษาหรือไม่ศึกษาก็ทำกิจตามเหตุตามปัจจัยอยู่นะคะฉะนั้นการที่เราศึกษามีความรู้ก็จะได้ดูแลเหตุปัจจัยเหล่านี้พอที่จะให้มีชีวิตเป็นไปได้อย่างเหมาะสมเท่านั้นเองค่ะแต่ดูแลอย่างไรก็ตายค่ะแล้วจะทำอย่างไรให้อนันตรปัจจัยไม่เกิดขึ้นนั้นก็คือต้องปฏิบัติให้ตรงตามพระธรรมคำสอนนี้เราศึกษาในบาลีนิเทศของปุเรชาตปัจจัยจบไปแล้ว12ข้อกำลังจะขึ้นข้อที่13นะคะซึ่งในข้อที่12นั้นท่านก็แสดงเอาไว้ว่าหทัยวัตถุนั้นเป็นปัจจัยให้มโนธาตุ3และมโนวิญญาณธาตุ72เจตสิก52เกิดขึ้นโดยหทัยวัตถุที่เกิดก่อนนั้นเองนะคะเป็นปัจจัย ต่อนามธรรมคือจิตและเจตสิกที่เกิดขึ้นภายหลังค่ะซึ่งท่านก็กล่าวในที่นี้ก็คือมโนธาตุ3คือสัมปติชนะ2ใช่ไหมคะกับปัญจทวาราวัชนะจิต1เป็นมโนธาตุ3ค่ะและมโนวิญญาณธาตุอีก72เจตสิก52ก็เอาจิต89ดวงนะคะลบทวิปัญจวิญญาณจิต10ลบอรูปวิบาก4ลบมโนธาตุ3ก็จะได้จิตทั้งหมดที่เกิดที่หัตถยวัตถุ ตรงนี้คือ72ข้อ13ต่อเลยนะคะ ตังรูปังมโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังกินจิกาเลปุเรชาตปัจจเยนะปัจจโยกินจิกาเลนะปุเรชาตปัจจเยนะปัจจโย ในประวัติการหัตถยวัตถุเป็นปัจจัยให้มโนวิญญาณธาตุ72เจตสิก52โดยปุเรชาตปัจจัยส่วนในปฏิสนธิการหัตถยวัตถุนั้นเป็นปัจจัยต่อปฏิสนธิจิต15เจตสิก35ไม่ได้นะคะเพราะรูปเหล่านี้ต้องเกิดพร้อมกับนามธรรมในปฏิสนธิจิตค่ะ5นั้นทำไมไม่ใช่19ก็ลบอรูปวิบากซึ่งในการเกิดของอรูปภพนั้นไม่มีวัตถุรูปค่ะในการสรุปเนื้อความ3ประการท่านแสดงโดยนัยยะของวัตถุปุเรชาตะปัจจัยในเรื่องวัตถุรูปหกที่เกิดก่อนและยังตั้งอยู่เป็นฐิติปัตตะนะคะวัตถุรูปหกจำได้ไหมคะให้โอกาสคิดก่อนค่ะเป็นปัจจัยต่อนามธรรมเท่าไหร่ตอบได้หรือเปล่าคะ ก็คือจิต85เว้นอรูปวิบาก4เจตสิก52ที่เกิดในปัญจโวกาลภูมิค่ะกล่าวถึงตรงนี้ใช่ไหมคะก็คงพอจะระลึกได้แล้วว่าวัตถุรูปหกก็คือวัตถุที่เป็นที่เกิดของจิตที่เรานั้นหวงแหนมากเหลือเกินตอบได้แล้วใช่ไหมคะคืออะไรก็คือจักขุวัตถุรูปที่เป็นที่เกิดของจักขุวิญญาณสองดวงก็คือจักขุประสาทนั่นเองโสตวัตถุก็คือโสตประสาทฆานวัตถุก็คือฆานประสาทชิวหาวัตถุก็คือชิวหาประสาทกายวัตถุก็คือกายประสาทและหทัยวัตถุก็คือหทัยรูปนั่นเองค่ะ ซึ่งวัตถุรูปเหล่านี้ก็คือที่เกิดก่อนและเป็นที่เกิดของจิตจำนวน85เจตสิก52ค่ะ กรงตาเป็นของเราหรือเปล่าคะ เป็นเราหรือเปล่า เป็นอัตตาตัวตนของเราหรือเปล่าคะ ในเมื่อวัตถุรูปหรือจักขุประสาทเหล่านี้เกิดด้วยอำนาจของกรรม แม้ตาคนละข้าง บางท่านนั้นเราจะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ ข้างหนึ่งไปทางหนึ่ง อีกข้างหนึ่งไปอีกทางหนึ่ง ไม่ใช่ติเตียนนะคะ นี้ต้องการจะบอกว่า เพราะเหตุแห่งกรรมที่ทำให้เกิดตาทั้งสองข้างนั้น อาศัยเหตุที่แตกต่างกัน ถ้ากรรมนั้นเป็นกุศลกรรมที่ประณีตนะคะ ก็จะทำให้ตาทั้งสองข้างนั้นอยู่ในภาวะที่เหมาะสม แต่ถ้ากรรมที่ทำไว้ไม่ประณีต ก็ทำให้มีลูกตาเหมือนกันค่ะ แต่ก็อยู่ในฐานะที่ไม่เหมาะสม เอียงไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งลูกตาเหล่านี้นะคะ รับสีคนละสีกันนะคะ ลองคิดดูสิคะ ตายังสร้างจากเหตุคนละเหตุ ซึ่งเป็นกุศลเหตุก็ตาม แล้วอารมณ์ที่มากระทบล่ะ ก็ต้องเป็นคนละอารมณ์ ความวิจิตรของธรรมะ ช่างวิจิตรมากมายเหลือเกินใช่ไหมคะ แม้หู แม้จมูก แม้ลิ้น แม้กาย ก็ตามค่ะ คิดดูสิคะว่า นี้แค่เราศึกษาในระดับหยาบๆ ถ้าส่องไปด้วยวิปัสสนาปัญญาจะเห็นความละเอียดลุ่มลึกขนาดไหนนะคะ ซึ่งปัญญาระดับนั้นต้องอาศัยกำลังของสมาธิที่มีกำลัง จึงจะค่อยๆพิจารณาส่องไปรู้รูปธรรมเหล่านั้นได้ค่ะ วัตถุรูปหกนั้นเป็นรูปที่หยาบแล้วนะคะ แต่ยังต้องอาศัยกำลังทั้งของสมาธิและปัญญาที่มีการศึกษาในปริยัติมาระดับที่ดีมากระดับหนึ่งนะคะ จึงจะเข้าไปรู้ไปเห็นความจริงได้ ไม่เช่นนั้นไม่สามารถที่จะยังเข้าไปถึงได้ แล้วคิดดูสิคะว่าพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นทรงประกาศพระธรรมที่ประณีตลุ่มลึกด้วยสัพพัญญุตญาณ พระองค์นั้นจะมีมหากรุณากับเรามากเพียงไร หาประมาณมิได้เลยใช่ไหมคะ ณอาชาปารานิโครธ ซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงปริวิตกว่า ธรรมะที่พระองค์บรรลุนั้นสุขุมลุ่มลึกเห็นได้ยาก รู้ตามได้ยาก เพราะเป็นธรรมะที่สงบประณีตละเอียด เป็นวิสัยของบัณฑิตเท่านั้นที่จะพึงรู้แจ้ง ก็ถ้าเราจะแสดงธรรม สัตว์เหล่าอื่นก็จะไม่พึงรู้ทั่วถึงธรรมะของเรา ข้อนั้นจะพึงเป็นความเหน็ดเหนื่อยเปล่าแก่เรา จะพึงเป็นความลำบากเปล่าแก่เรา แต่ไม่ได้หมายความว่าพระองค์จะท้อพระทัยอะไรนะคะ แต่เพราะธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้นั้นเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งยากที่จะสอนให้ใครเข้าใจได้ เพราะสัตว์โลกมีความอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็น คุ้นกับความอยากไม่มีการหยุดหย่อน พูดเรื่องการหยุดให้กับคนที่มีความอยาก จึงเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยาก ซึ่งทั้งหมดนี้พระองค์อยู่ในช่วงของการรำพึงเท่านั้น ไม่ได้มีการทรงท้อพระทัยที่จะแสดงธรรม จนในที่สุดท้าวสหัมบดีพรหมมีความปริวิตกนี้ จึงต้องลงมาทูลอาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ ซึ่งพระองค์นั้นก็ได้พิจารณาบัวสี่เหล่านั้นเองนะคะ เราก็เป็นหนึ่งในอารมณ์ของ สัพพัญญุตญาณของพระองค์ด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งเราคงไม่ได้เป็นบัวเหล่าที่หนึ่งใช่ไหมคะ คืออุคติตันยูเป็นบุคคลผู้มีปัญญาเฉียบแหลม เพียงแค่ยกหัวข้อธรรมขึ้นแสดง ก็สามารถรู้และเข้าใจแทงตลอดอริยสัจได้ทันที ดังเช่น พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะเป็นต้นใช่ไหมคะ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือวิปจิตัญญูได้แก่ผู้มีปัญญาอยู่ในระดับปานกลาง ต่อเมื่อพระองค์นั้นขยายความหัวข้อธรรมเหล่านั้นแล้ว จึงจะสามารถรู้และเข้าใจได้ แทงตลอดอริยสัจนะคะ เปรียบเหมือนดอกบัวเสมอด้วยผิวน้ำ ซึ่งจะบานในวันต่อไป 3. เนยยะบุคคลก็ได้แก่ผู้ที่พอจะแนะนำได้ คือพอจะสอนอบรมให้รู้และเข้าใจได้อยู่ เปรียบเหมือนดอกบัวที่ยังโผล่ไม่พ้นน้ำ ซึ่งจะบานในวันต่อๆไป แล้วเป็นอย่างไรคะ เราจะเป็นกลุ่มบุคคลไหน หากไม่ขวนขวาย ก็อาจจะต้องเป็นบุคคลที่สี่นะคะ คือปทปรมะ อันได้แก่ผู้ด้อยปัญญา สอนให้รู้ได้แต่เพียงบท คือพยัญชนะหรือถ้อยคำ แต่ไม่อาจเข้าใจอรรถะ คือความหมายได้ เปรียบเหมือนดอกบัวที่ยังจมอยู่ในน้ำโคลนตม ซึ่งย่อมเป็นอาหารของปลาและเต่าค่ะ ฉะนั้นในการขนขวายทุกขณะของเรานั้นมีค่ามากเหลือเกินนะคะ อย่าท้อใจให้เบิกบาน รื่นเริงบันเทิงใจในพระธรรมคำสอนเพื่อก้าวไปสู่ความรู้แจ้งในนี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ